สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Rickey Rat หนูนะคะ โอเคไปเลย ไหนห้องไหนอะเราเล่นโหมดง่ายก็พอมั้ง อุ้ย
คนอยู่เต็มเลย
อุ้ยมือโดนไอเนี้ย โอเค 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 เดี๋ยวเราจะรอเข้าห้องนะคะ อุ้ยเอ้ย เฮ้ย
กูเล่นสูตรนะปะ
โอเค โอเค เข้าไป น้องปอด โอเค ตอนนี้เราก็รอเวลานะ เหลือกี่วิเนี่ย
เหลือ
อีก7 วิ
6 5 4 3 2 1 เปิดไปแล้ว
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะวาร์ปไปที่ไหนเอ่ย
นะเกมมันน่ากลัวมากเลย
โหน่าเก็บน่ากลัวหรอ ไม่หรอก
All right, kids, we've arrived.
คืออะไรเนี่ย เรากำลังนั่งอยู่บนรถบัสนะคะ
Who's ready to see Mickey Mouse? Settle down!
อยู่ดีนะคะ คนขับ รถหรือคุณครู
First, we're going to have lunch, and then we'll be on our way.
ก็มีหน้าตา ที่เปลี่ยนไป พื้นที่ปิกนิกข้างหน้า โอเคค่ะ เราต้องทำไงต่อล่ะ โอ้ยตอนนี้เรากำลังนั่งปิกนิกกันอยู่นะคะ
เอาอีตา
โอ้โหแม่กับน้องโปรดทำอะไรกันเนี่ย
เอาพี่ปุย จุม จุม
<laughs> ไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรเอ่ย ไป ตรงนี้คืออะไร มิกกี้เมาส์ขับเฮาส์ไป ข้างหน้าเป็นถนนนะ จูมองอ่ะ อ๋อ จูมองอยู่ข้างหลัง ระวังเด็กๆ มีถนนอันตราย เฮ้ย บนถนนมีกองเลือดด้วย เฮ้ย เราต้องรีบข้ามนะ โอ๊ย ฉันโดนชน
หนูไม่โดน
โอเค โอเค รถชนไม่ตายนะคะ ทางนี้ ทางนี้ ไป คืออะไร ตอนนี้เรากำลังหลงเข้ามาอยู่ในท่อระบายน้ำ เราต้องไปไหนล่ะ
กระโดดขึ้นไปบนหัวหนูที่โกรธเพื่อเอามันไปทิ้ง
คืออะไร ถ้าเราเจอหนูเราต้องกระโดดขึ้นใช่ไหม ไปไหนกันเอ่ยสองคนนั้น
โอ้หนูหนู
อุ้ยเจอหนูแล้วกระโดดเหยียบ
หนู
เราต้องกระโดดเหยียบนะ กระโดดเหยียบเพื่อให้หนูตายนะ ตายหมดยัง โอ้ตายหมดแล้ว แล้วเราก็มาเปิดวาล์ว โอเค เปิดวาล์วได้1วาล์วแล้ว อ้าว นี่เราจะขังกันทำไมเนี่ย เอาจริงดิ ฉันจะออกนะพวกเธอ
เอ อ
อย่ากดเล่นสิ
เออ
ไป ย
เพื่อนเราไปไหนอ่ะ เอาเพื่อนเรามาแล้วสินะ
เพื่อนเราน่าจะไปเปิดวาล์วอีกที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โหหนูตัวเบลอเลย
อุ้ยหนูตัวเบลอเลยกระโดดเหยียบเลยจุบง
ว้าวว้าว
กระโดดเหยียบ อีกตัวอีกตัวกระโดดเหยียบ
ว้าว
<laughs> กระโดดเหยียบหนูให้เป็นแตะไปเลย อุ้ย เพื่อนเปิดวาล์วเสร็จยังโอเคเพื่อนเปิดวาล์วเสร็จแล้วนะเรารอเพื่อนก่อน
อ้าวตก
อ้าวโอเคโอเคเพื่อนกำลังมานะ
ตก
ไปลงไปฟุ๊บเฮ้ยที่นี่ที่ไหน
นี่มีทางไป
เฮ้ยสยองมากเลยฉันไม่อยากเดินชนเลยตรงนี้มีทางอ๋อ
มีทางไป อุ๊ย นั่นใครอ่ะ
ไหน
หนูเจอเจ้าเล็กหนู
นั่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะดูสิ
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
มีระเบิด
เสียงเหมือนมิกกี้เมาส์เลยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยสยองมาก
อุ๊ยภาพเลือดลูกตา
ทางนี้ คืออะไรอ่ะ หากุญแจสำหรับประตูโอเคตรงนี้คืออะไรวาล์ว
ตัวนี้ล็อก
อ๋อวาล์วกดวาล์วก่อน โอเคกดวาล์วเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเจ้ามองอย่าเพิ่งหยิบ เดี๋ยวตายหมู่นะ โอเคตรงนี้มีกุญแจนะคะเราต้องรอก่อนโอ้เพื่อนหยิบไปเพื่อนหยิบแล้วเราต้องหนีสิ เราจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าหุ่นยนต์มิกกี้เมาส์จะทำงานนะกดเปิดไปเลย ก็ออกมาแล้ว ก็ไปอีกที่หนึ่ง มันแปลกมาก
มันแปลกมาก
มีคนกำลังสร้างเครื่องจักรจากหนู ให้จำไว้ว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่สำหรับมิกกี้งงไหมงง วัตถุประสงค์สำรวจพื้นที่โอเค
อุ๊ยอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย
มีศพด้วย
ชั่วโมงใจเย็นๆ
หลุมสำหรับหนูพอดีเลย
Hello, passer.
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
I will not harm you.
น้องโปรดกดหุ่นยนต์หนูเหรอ
I am the original prototype for Robot Mickey.
อ๋อถ้าเรากดหุ่นยนต์หนูจะมีเสียงขึ้นมานะ
I was designed to kill,
ตรงนี้หุ่น ยนต์หนู
but now am living peaceful life. I am sensing another presence here.
ลั่น
อะไรอ่ะมันบอกทางนั้นมันให้วิ่งอ่ะ
ลั่นลั่น
Sorry about that.
มันไม่ไปทางโน้นหรอ
The consciousness of the rat controlling me has
เขาบอกให้วิ่งอ่ะ
ติดมันไปไม่
some violent
เราต้องวิ่ง
ได้
tendencies.
เฮ้ยอย่าหนูซูม
ไปไม่ได้
นะเฮ้ยหนูเจอ
I am sensing another presence here.
มันแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
นี่ซูม
ซูมอ๋ออุ้ยถ้าเราซูมเราเห็นเหรอนั่นไงนั่นไง มาแล้วเจ้าตัวร้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องหนีนะเห็นเลือดหนูไหม รู้ไหมว่าเราจะฆ่าหนูได้ไง เราต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเราก็รอแล้วเราก็วิ่งวิ่งตามเลยวิ่งเป็นงี้ประมาณนี้เราต้องกดวิ่งนะถ้าเราไม่วิ่งเราอันนี้หนูไม่ได้นะแล้วเมื่อมืออยู่นิ่งๆเราก็กระโดด โอเค เก็บเลือดเก็บเลือด ทุกคนเก็บเลือดนะ เลือดเราจะได้เยอะๆ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเหยียบไปปุ่มแดงๆแล้วเราก็กระเด็นออกมานะ ตอนนี้เจ้าหนูใกล้จะตายแล้ว หุ่นยนต์หนูใกล้จะตายแล้วแต่เราต้องรอมือนะอุ้ย มือมาแล้ว โอเค วิ่งนะวิ่ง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  แล้วก็กระโดดไปเลย เจ้าหนูได้พังลงแล้วเย้และชัยชนะก็เป็นของเรา ออกจากพื้นที่นี้เราต้องรีบออกแล้ว เอาจริงสิข้างหน้าคืออะไร อะไรกับหนูพวกนี้โจมตีเรา ทำไมหนูพวกนี้ถึงโจมตีเราล่ะเราควรเตือนมิกกี้ใช่แล้วเราควรไปเตือนมิกกี้ แล้วเราจะไปเตือนที่ไหนล่ะ
โอ้
น้องโปรดเอาอีกแล้วเหรอ โอเคโอเค น้องโปรดหน้าจอมืดไปแล้วนะคะเนื่องจากเกมเนี้ยยังติดบั๊กเยอะมากเลยนะเวลาเราเปลี่ยนด่านใหม่อ่ะมันก็จะมืดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรถบัสนะใช่รถบัสเราไหมเนี่ย โอเคตรงนี้ก็คือบ้านมิกกี้นั่นเองอุ้ยน่ากลัวมาก
กองเต็มเลยอ่ะ มีกองเต็มเลย
เราเข้าไปในบ้านมิกกี้เลยอ่ะน้องโปรดมาดูกับแม่ได้
อุ้ย เมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้โผล่มานะ
หามิกกี้นะโอเค เราต้องหยิบสเปรย์นะสเปรย์ไว้ทำอะไรเอ่ยฉีดหนูนะคะอ่ะจุมงไปกับพี่สองคนก็ได้ อ๋อเปิดไม่ได้ต้องไปฝั่งนู้น เราเก็บตรงศพนะจุมงเนี่ย เก็บถั่ว เราจะได้เงินมานะเหมือนเป็นเงินอ่ะจำนวน150คนเห็นไหมอุ้ยหนูเราต้องฉีดหนูนะ
โอ้ยากยากอะยากโอ้โอ้
จุมงเลือดจุมงเยอะโอ้ยจุมงไม่ดูเลือดหรอ
อ๋อตายเลย
อุ้ยพี่ก็จะตายแล้วอ่ะ เรากระโดดอันนี้หนูไม่ได้ด้วยอ้ายตาย
อ้าวทำไมเราไม่อยู่บนโต๊ะตั้งแต่แรก
สองชีวิตที่ยังเหลืออยู่โอเคเราต้องอยู่บนโต๊ะเหรอ
พี่ปุ้ยเราไม่อยู่บนโต๊ะ
อ่ะอยู่บนโต๊ะ
ช่วยเพื่อนก่อน
โอเคไป ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไรนะจูมงประตูล็อกเรามาห้องนี้กันดีกว่า เสียงอะไรอ่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะจูมงเราต้องไปอีกห้องหนึ่ง
ห้องไหนหรอ
ไปอีกทางหนึ่งเลยไป ทางนี้ทางนี้ ตรงนี้ว้าย
เพื่อนเอามีดมาฟันแล้ว
แมงมุมแมงมุม อุ้ยจูมงเราอยู่ข้างบนมันก็กัดเราได้นะ จูมองไม่มาฉีดเหรอ อุ้ยเลือดเลือด โอเคตายไปอีกหนึ่ง
เพื่อนตาย ทำไมไม่วิ่งมากัดหนู
โอเคหมดแล้วหมดแล้วป่ะ ไปกันต่อดีกว่า รู้สึกว่าเกมนี้จะใช้เวลานานมาก ไปรับชม EP 2 กันได้เลยค่ะ